สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับบัตรคนจนรับเงินเพิ่มอีกแล้วนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สรุปชัดเจนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีมติครม.อนุมัติเงินเพิ่มให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสรุปชัดบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่ม200 บาทเป็นระยะเวลา6 เดือนรวมจำนวนทั้งหมด 1,200 บาท ยังไม่ได้ในเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะครับซึ่งมติครม.ระบุชัดเจนเยียวยาโควิดรอบใหม่ เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม 2564 นี้ ซึ่งจากผลกระทบของสถานการณ์โควิด 2019 ส่งผลให้ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบทำให้เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมามติรัฐมนตรีครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนในช่วงโควิด 2019 ในระยะเร่งด่วนหนึ่งในนั้นคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนระยะที่ 3 สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคน โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนระยะที่ 3 นี้เป็นการเพิ่มค่าครองชีพให้กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีกเดือนละ 200 บาทครอบคลุมกลุ่มประชากรประมาณ 13.65 ล้านคนโดยจะจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมดเป็นระยะเวลา 6 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป จนสิ้นสุดโครงการในเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งก็หมายความว่าในรอบเดือนมิถุนายน 2564 สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังใช้ได้เช่นเดิมและจะได้รับเงินมากขึ้นในเดือนถัดไปเป็นเดือนกรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป ซึ่งรวมทั้งหมดจำนวน 1,200 บาท อย่างไรนะครับ ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหว ความชัดเจน กันอีกครั้งอีกรอบนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม